กันยา
สวัสดีครับพบกับช่องของ Latte toy กันอีกแล้วนะครับนะครับวันนี้นะครับผมก็ได้รถเหล็กนะครับของงานมาเจเรตนะครับมาหนึ่งคันนะฮะก็คืออ่า Chevrolet Corvette นะฮะมารีวิวนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆนักสะสมรถเหล็กเนี่ยได้รับดูรับชมกันนะครับ ต้องก่อนอื่นเลยนะครับ เป็นคันนี้นะฮะมาเจเรตชุดนี้ถือว่าเป็นเอ่อเป็นชุดประจำเดือนกันยาเลยนะครับนะครับมันจะมาด้วยกันทั้งหมดหกคันนะครับอย่างที่ผมขึ้นไว้ในรูปนะครับแต่ดูลักษณะแล้วนะครับน่าเก็บทุกคันเลยนะฮะคันที่น่าสนใจและน่าเก็บที่สุดเนี่ยก็ดูแล้วน่าจะเป็นเจ้า Nissan จี ที อาร์ Nismo นะครับสีขาว ที่น่าเก็บนะครับอันนี้ผมก็ยังไม่เจอนะครับบังเอิญว่านะฮะได้ไปเจอเจ้าคันนี้ก่อนนะครับ เจออยู่คันเดียวครับไม่รู้ว่าเพื่อนๆมันไปไหนหมด นะฮะก็สงสัยคงจะถูกเก็บไปหมดแล้วนะครับผมก็เลยได้คันนี้มานะครับก็ถือว่า สวยครับเขาบอกว่างานชุดนี้สวยแล้วถูกด้วยนะครับเป็นไฮไลท์ที่น่าสนใจประจำเดือนนี้เลยกันทีเดียวนะครับต้องมากล่าวถึงเจ้า Corvette ซี เจ็ด ก่อนนะครับอันนี้ผมขอหยิบยกข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตนะเขาบอกว่ามันเป็น ซี เจ็ด นะครับหรือหรือมันมีชื่อเรียกว่า Stingray นะฮะ Stingray นั่นเองนะครับ Corvette ซี เจ็ด นะครับหรือมีอีกชื่อหนึ่งที่เรียกว่า Corvette Stingray นะครับในปี สองพันสิบสี่ นะครับเป็นสปอร์ตรถสปอร์ตรุ่นที่ เจ็ด ของค่ายเชฟโรเลตผลิตในปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบเก้า เครื่องยนต์วางหน้าขับหลังตามสไตล์นะครับ ตามสไตล์รถแข่งเลยนะครับเพราะรูปทรงเขาจะเหมือนรถแข่งอยู่แล้วนะครับดังภาพ เครื่องยนต์นะครับอันนี้ผมขอหยิบจากเป็น สเปคของโรงงานเลยนะก็คือ Supercharger นะครับเครื่อง วี แปด นะฮะ หกจุดสอง ลิตรนะครับ แอล ที สี่ นะครับเป็นรุ่นย่อยของก็คือ แซด ศูนย์หก นะครับอันนี้จะเป็นข้อมูลเทคนิคตามรุ่นธรรมดาทั่วไปนะครับถ้าผมผิดถูกยังไงเนี่ยผมขออภัยนะครับเพราะว่าข้อมูลมันเยอะมากๆนะครับส่วนนะครับคันนี้นะครับ นะครับที่ได้มานั้นนะครับเป็นรุ่นของเอ่อมอเตอร์สปอร์ตของค่ายเลยนะครับ ของค่ายเชฟโรเลตนะครับเป็นรถสปอร์ตที่ถูกสร้างขึ้นนะครับโดยการร่วมมือกันระหว่างบริษัท Pratt and Miller นะครับและบริษัทเชฟโรเลตนั้นร่วมกันพัฒนาเจ้าคันนี้ขึ้นมานะครับสำหรับในการแข่งขัน รายการ จี ที Le Mans นะครับ จี ที แอล เอ็ม นะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้ก็จะแตกต่างกับรถธรรมดาทั่วไปนะครับก็จะเป็น แอล ที ห้าจุดห้า นะครับเครื่อง ห้าจุดห้า ลิตรนะครับ เครื่อง วี แปด นะครับ เกียร์ Xtrac นะครับ กึ่งอัตโนมัติ หก สปีดนะครับ จะได้แรงม้ามาที่ สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด แรงม้านะครับ ที่ หกพัน รอบต่อนาทีนะครับ น้ำหนักตัวรถมันจะอยู่ที่ตันนิดๆนะฮะ ถือว่าเบานะครับ ต้องไล่เบานะครับสำหรับรถแข่งนะครับ ส่วนเรื่องรายละเอียดต่างๆ นักแข่งหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างเยอะนะครับ ใครสนใจลองไปหาดูได้ในเว็บไซต์ต่างๆนะครับ ในฐานะเอ่อผมเป็นเอ่อผู้เล่นหน้าใหม่นะฮะ ก็ก็ก็ถือว่าเป็นผู้เล่นหน้าใหม่แล้วกันนะครับ แล้วก็มาเป็น guideline นะครับสำหรับ เอ่อสองล้อสองไข่นะฮะว่าเราได้รถอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะถือว่าเป็นการบอกกล่าวเล่าเรื่องกันนะครับอ่ะเรามาดูรีวิวดีกว่านะครับสำหรับเจ้าคันนี้ที่ผมได้มานะครับ งานนี้เป็นงานมาเจเรตที่อยู่ในซีรีส์ของ Racing Car นะครับนะครับ กับเจ้า Chevrolet Corvette นะครับอืม หลายนี้เลยครับ จี ที แอล เอ็ม นะครับ จี ที Le Mans นะครับ หมายเลขสามนะครับ สหรัฐอเมริกานะครับ แล้วก็มีเอ่อมาเจเรตนะครับ เดี๋ยว แกะออกมาเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมแกะออกมาให้ดูชัดๆเลยนะครับ ว่าทำไมซีรีส์นี้นะครับ ถึงน่าเก็บนะฮะ ผมก็ได้คันนี้มาโอกาสต่อไปน่าจะได้คันอื่นๆอีกนะครับ ต้องออกไปหานะครับ อาจจะหายากสักหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นซีรีส์ที่ใครหลายๆคนนั้นทั้งใหม่ทั้งเก่าต้องการนะครับ ก็แกะออกมาเลยนะครับ อ่าดูกันชัดๆนะฮะ เดี๋ยวไปหาเอาใหม่ครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับในซีรีส์นี้นะครับ ถือว่ามาในราคาถูกเลยนะฮะนะครับเออถือว่าเป็น จุดที่ เป็นจุดขายอีกจุดหนึ่งคือก็มาในราคาถูกกับสภาพรถที่ดีขึ้นนะครับ ซึ่งแตกต่างกับ งาน ก่อนหน้านี้นะครับที่เป็นกระแสดราม่าค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับเจ้ากบในกระแสนั้นหน้ามาดู นะครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวดูการ์ดก่อนดีกว่านะครับก็แกะออกมาแล้วไหนๆแกะออกมาก็แกะออกมาให้มันหมดนะฮะ โอ้ยไฟ รีวิวกลางวันอาจจะ แสงอะไรมุมกล้องอะไรอย่างเงี้ยอาจจะ ไม่ ไม่สวยนะครับ เทคนิคต่างๆนี้อันนี้ผมต้องเรียนรู้อีกเยอะเลยนะครับสำหรับการวางแสงไฟแสงกล้องอะไรประมาณเนี้ยนะครับรวมถึง เสียงด้วยนะครับอาจจะได้ยินกันไม่ค่อย ชัดเจนนักนะครับต้องขออภัย อ่าการ์ดนะครับที่ได้มาครับ Chevrolet Corvette นะครับเป็นรถสีเหลืองนะฮะ นะครับแล้วก็มีข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับว่ามาดูกันว่ามันจะตรงกับที่ผมพูดไปหรือไม่นะครับเครื่องนะฮะ วี แปด นะครับอย่างที่ผมพูดไว้นะครับ Energy Size นะครับอันนี้เขาให้มาที่ มันเป็นเซนติเมตรอะเซนติเมตรสามอะครับน่าเป็นลูกบาศก์เนาะนะครับ สี่ร้อยหกสิบนะครับ power แรงม้านั่นเองนะครับแต่ข้อมูลที่ให้มาคือ สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ครับ speed นะครับสามร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับวิ่งเต็มที่เลยนะครับ ศูนย์ถึงร้อยกิโลเมตรเนี่ยนะครับเขามีใช้เวลาวิ่งไปทั้งหมด สามจุดเก้า วินาทีเท่านั้นเอง น้ำหนักรถนะฮะตรงนี้มันตันสี่เลยนะฮะตันสี่ นะครับ torque นะฮะ torque ตรงนี้ torque นะครับก็ นะครับนิวตันเมตรนั่นเองแรงบิดนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการ์ดใครบางคนก็จะ อาจจะเก็บการ์ดด้วยนะครับนะครับ สวยๆนะครับมาดูรายละเอียดตัวรถอ่า ผมขออนุญาตเปิดไฟนะครับรายละเอียดตัวรถนะครับด้านหน้านะครับไฟที่ให้มาเป็นพลาสติกใสนะครับสวยๆเลยตาสัญลักษณ์ Corvette นะครับปกติเราจะได้เห็นเชฟโรเลตมันจะเป็นตาบวกใช่ไหมนะครับแต่อันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็น Corvette นะครับ Corvette ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ Corvette Stingray นะครับนี่ด้านหน้านะครับ ทำได้สวยมากมีการเอ่อ paint สีเทาไว้ตรงกระจังด้วยครับจะเหมือนจริงมากๆด้านขวานะครับก็จะมีเด่นๆออกมาก่อนเลยก็คือ decal ว่า จี ที แอล เอ็ม นะครับซึ่งเป็นรายการแข่งขันของเขาหมายเลขสามสีแดงมาเจเรตนะครับธงชาติสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็มีแถบไล่ไปเฉียงด้านเฉียงขึ้นไปเนี่ย จะเป็นสีเทานะครับด้านนี้ นะครับมีผู้สนับสนุนน้ำมันเครื่องโมบิวันนะครับ อ่าล้อนี่ฮะจุดเด่นล้อล้อมาเจเรตนั่นเองที่เป็นขอบรถเหมือนรถสนามเลยนะครับ นะครับ รถสนามด้านซ้ายก็เหมือนกันโมบิวันแล้วก็ช่องเติมน้ำมันนะครับ นะครับกระโปรงหน้านะครับก็จะมีเป็นเส้นสีดำนะครับอันนี้ก็จะเปรียบเทียบกับรูปของรถเดิมๆนะครับรถเดิมๆสีเหลืองก็จะเป็นแบบนี้นะครับนะครับแล้วก็มีคาดกระจกว่า Corvette นะฮะ นะครับเป็นรถสีเหลืองทั้งลำเลยนะครับ รถสีเหลืองด้านหลังนะครับด้านหลังไฟนะครับไฟคู่ตามสไตล์ Corvette นะครับ Stingray นะฮะปี สองพันสิบสี่ ก็จะเป็นไฟแบบนี้ นะครับแล้วก็สปอยเลอร์ตรงนี้เป็นพลาสติกนะครับดูลักษณะโยกได้เหมือนจะแกะได้นั่นเองนะครับประตูลองเปิดดูซิว่าได้ขนาดไหนนะครับประตูประตูประตูนี่ครับ อ่าประตูก็จะเปิดได้ประมาณหนึ่งนะครับประมาณนี้นะครับพวงมาลัยซ้ายนะครับภายในเป็นสีดำนั่นเองนะครับรถมีโช้คนะฮะ ด้านใต้รถนะครับก็จะผลิตด้วย บี เค สองเจ็ดศูนย์เจ็ดสองศูนย์นะครับเป็นรถผลิตเร็วๆนี้นี่เองนะครับของปีนี้นะครับมาเจอเรตนะครับ นะครับดิกกี้ทอยนะฮะอัตราส่วนหนึ่งต่อหกสิบ นะครับ Made in Thailand นะครับตรงนี้มีชื่อว่า จี เอ็ม ที เอ็ม นะครับ Chevrolet Corvette นั่นเองรายละเอียดก็ให้มาประมาณนี้นะครับถือว่าเป็นรถสีเหลืองนะครับสวยๆนะครับที่น่าเก็บนะครับหนึ่งคันนะครับผมถือว่านะครับก็ ผมตั้งใจจะเก็บชุดนี้อยู่แล้วแหละ เพราะว่ามันดูแล้วค่อนข้างสวยนะฮะ ค่อนข้างสวยสำหรับงานมาเจอเรตชุดนี้นะครับ ปกติแล้วผม รู้สึกตื่นเต้นนะสำหรับเห็นชุดนี้นะครับน่าเก็บมาก นะครับ ก็จะไปหาเก็บนะคันนี้ถือว่าเป็นจังหวะจังหวะ จังหวะดีเลยนะครับ ที่ผมไปได้คันนี้มานะครับ ก็สวยสดนะครับ งดงามกันเลยทีเดียวสำหรับเจ้า Corvette นั่นเองนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็ลองไปหาดูหาเก็บกันได้นะครับ ลงตู้แดง นะฮะ นะครับ ลงตู้แดงก่อนเขาว่ากันอย่างนั้นนะนะครับ อันนี้ผมก็ไปเจอมาจากเออเซเว่นใกล้บ้านนี่แหละนะครับ แล้วก็มีตู้แดงมาลงก็เพิ่งจะได้เห็นเหมือนกันนะครับ ก็มาเจอคันนี้แหละนะฮะก็เลยเก็บมาก่อนครับปฐมฤกษ์เบิกชัยตำหนิติเตียนไม่มีเลยสำหรับงานชุดนี้ถือว่า ถือว่าสุดยอดครับสำหรับ ทางค่ายมาเจอเรตนั่นเองนะครับ นะครับ ก็ถือว่า ผมไม่เคยนะครับสนใจ แบบนี้มาก่อนนะฮะก็ถือว่าลองไปหาเก็บกันนะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe นะฮะติดตามกับช่องของ Latte toy นะครับ ว่าแล้วคอยติดตามดูว่าผมจะนำรถอะไรมารีวิวให้ได้ดูกันอีกนะครับ ก็รถเหล็กหลายๆค่ายแหละนะครับ ก็ ทุกอย่างที่เป็นรถเหล็กแหละก็จะนำมารีวิวกันให้ได้ดูกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ รบกวนเพื่อนๆพี่ๆมากแล้วนะครับ อันนี้ก็ต้อง กล่าวคำว่า สวัสดีครับ